เชื่อไหมโยมว่าไม่มีเราเนี่ยเขาก็อยู่ได้ แล้วเชื่อไหมโยม ว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เหมือนกัน ต้องอยู่ให้ได้โยมเพราะตอนมาเราก็ต่างคนต่างมา เดี๋ยวตอนไปเราก็ต่างคนต่างไป จริงๆนะโยมไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ไม่มีเราเขาก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือครั้งหนึ่งเคยมีกันและกัน นะเราเคยมีเขาเขาเคยมีเราเคยอุปถัมภ์กันเคยช่วยเหลือกันเคยเลี้ยงดูกันความกตัญญูเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องพิจารณาและน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติครั้งหนึ่งเคยมีกันและกันแต่ตอนนี้ไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้ไม่มีเราเขาก็ต้องอยู่ให้ได้เช่นกันอยู่ให้ได้ เพราะเดี๋ยววันหนึ่งไม่ว่าจะรวยจะจนจะหญิงจะชายจะเด็กจะผู้ใหญ่จะสวยจะไม่สวยจะฉลาดไม่ฉลาดก็ไปช่องนี้หมดเลย ไปช่องนี้หมดทุกคน ไม่มีเขาไม่มีเราสุดท้ายก็ต้องอยู่ให้ได้แต่ครั้งหนึ่งเคยมีกันและกันก็นึก